ตอนนี้ครับ Microsoft นะครับ ก็ให้โหลด Windows 11 เป็นไฟล์ ISO หรือไฟล์ ISO ครับ ได้ฟรีแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ปล่อยเป็นการอัปเดตออนไลน์นะครับ ผ่านตัวอัปเดต System นะครับของ Windows 10 นะครับ ตอนนี้เขาก็ปล่อยให้โหลดตัวไฟล์ ISO นะครับ เพื่อไปติดตั้งนะครับ แบบออฟไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็น Insight นะครับ ก็ดูแล้วก็เหมือนเมื่อวานนะครับ ตัวเมื่อวานจะเป็นตัว beta นะครับ ให้ดาวน์โหลด beta แบบออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ปล่อยให้เป็น beta เหมือนกันครับ แต่เป็นไฟล์ ISO นะครับ เรา register เข้ามาก่อนนะครับ โอเค ผม register เข้ามาแล้วครับ ก็ต้อง sign in log in ตัวอีเมลของ Hotmail ครับ Find now นี่เห็นไหมครับ อันนี้ให้เรา install ผ่านตัวอัปเดตนะครับ นี่ Open Setting แล้วเราจะหาตัว ISO ได้ตรงไหนครับ เดี๋ยวหาสักครู่หนึ่ง นี่เจอแล้ว Download a Windows Insight Preview ISO นะครับ แต่ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะเป็นการ install ผ่านตัวเช็คอัปเดตนะครับ ตัวเช็คอัปเดต ไหนดูซิว่าโหลดได้จริงไหม หาก่อนอยู่ไหนเนาะ นี่เจอแล้ว นี่ไง เอาอันไหนดีวะ ก็เป็น Beta Channel นะ ตัวบิวล่าสุด ข้างบนก็จะเป็นตัวบิวล่าสุด ข้างล่างจะเป็นตัวบิวนะครับ เนี่ยล่าสุดก็เป็นตัวบิว รองลงมานะครับ ส่วนจะโหลดตัวไหนก็ลองดูครับ เป็น Home เป็น Enterprise นะครับผมขอโหลดเป็นตัว Beta แล้วกันนะครับ แล้วก็กด Confirm ขอให้เลือกภาษาด้วยครับ อ๋อมีภาษาไทยด้วย โอเค นี่ครับ โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อย นี่ครับ ก็ตอนนี้เราสามารถโหลด Windows 11 นะครับ แบบไฟล์ ISO นะครับ ไปติดตั้งได้เครื่องอื่นแบบออฟไลน์ได้แล้วนะครับ